พันแปดแล้วก็มีหนึ่งพันมีห้าร้อย กุ้งมังกรครับ คือสีบ่มีวาสนากินดอกพี่น้องแพงหลาย นี่ พวกไอ้กุ้ง ก็ นี่กุ้งโอ้ยอันนี้มันเป็นกุ้งหกสิบบาทไม่ละหกสิบมองนี่ มองนี่ร้อยห้าสิบครับ ตรงนี้สองร้อยครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ผมอยู่ห้าง ห้างไอคอนสยามครับ ปกติก็สิพาพี่พาน้องไปย่างตลาดนัดครับมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ เขาไปเบิ่งตลาด ในห้างครับ ว่ามันสิเป็นจังได มันสิคือตลาดนัดทั่วไปบ่ครับ ตลาดในห้างเป็นชั้นหนึ่งของไอคอนสยามด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเนาะครับ บ่รู้ผมสิย่างหลงบ่มื้อนี้ นี่ครับเข้าทางนี้ครับ อยู่ชั้นล่างเพิ่นว่าเป็นตลาด เป็นตลาดขายหลายอย่างหลายแนวครับมื้อนี้ผู้ใดบ่เคยมาก็สิเห็นนำกันนี่แหละครับ นี่พี่น้องเข้ามา โอ้ขนมอย่างเนาะบัด คนหุ่มเต็มอยู่พี่น้อง น้ำผึ้งมะนาว น้ำผึ้งมะนาวฝอยทองสามสิบบาท แล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้ง โอ้ข้าวเหนียวปิ้งสิบบาท เป็นข้าวหลามครับเป็นข้าวหลามนี่ครับ เป็นข้าวหลามบอกละยี่สิบ แล้วข้าวต้มมัดก็มีพี่น้อง มีน้ำสับปะรดน้ำบักเงาะน้ำบักลำไยน้ำลิ้นจี่ โอ้เจ็ดสิบบาทเลยพี่น้องแก้วหนึ่งเจ็ดสิบบาท นี่ครับ มีน้ำนมข้าวโพดสี่สิบ มีหลายอย่างครับ เพิ่นก็สิเฮ็ดบรรยากาศคล้ายๆอัน คือตลาดน้ำนะพี่น้องนะ มีเรือมีหยังขายของเพิ่นเฮ็ดบรรยากาศอยู่ในห้างเลยครับ อันนี้ขนมไทยครับถ้วยละสี่สิบบาท ขนมไทยถ้วยละสี่สิบ มีสุอย่างเลยครับ เป็นบัวลอยมะพร้าวอ่อน โอ้เพิ่นเฮ็ดได้บรรยากาศครับนะ เฮ็ดคือตลาดน้ำไหมพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเอาใจต่างชาติครับโอ้ ต่างชาติมาย่างหลายได้พี่น้อง พี่มีนางกวักผม มองนี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ต้มยำโบราณ เออน่ากินครับพี่น้อง กะ ซ้ำละเจ็ดสิบก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาล่าก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็เจ็ดสิบ ไปนั่งกินบรรยากาศชิวๆอันนี้ก็เป็น พวกไอ้ ของแห้งครับนี่สามร้อยห้าสิบ มะม่วงหิมพานต์นี่พี่น้อง ปฏิเหตุบรรยากาศแบบ เฮ็ดคือยังเป็นตลาดน้ำไหม แต่ว่าอยู่ในห้าง บ้าเข้าท่าเลยพี่น้อง เออ บรรยากาศได้ครับ อันนี้ก็เป็น หมักม่วงครับ หมักม่วงแล้วก็บักพร้าวน้ำหอม นี่บักพร้าวน้ำหอมครับ หน่วยละแปดสิบ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นคือจังแนวหิวนะพี่น้อง มีบักแตงโมบักม่วง บักพร้าวนี่ก็เจ็ดสิบบาทพี่น้อง ปุ่นเบิกบรรยากาศ เพิ่นก็เฮ็ดบรรยากาศคล้ายๆอันตลาดนัดล่ะครับแต่ว่านี่มันอยู่ในห้างนะพี่น้อง กระตกแต่งสวยงามพุ่นนะบนยางบึนบึนอยู่พุ่นมืด คือคือครับพี่น้องของอยากของกินหลายครับ แต่เขาไปเบิ่งกันครับเพิ่นว่าเพิ่นขายอย่างแน่นี่เป็นกะละแม กะละแมทิพย์สมุยครับ นี่ครับ กะละแม ไซส์เล็กหนึ่งร้อยนะครับ ไซส์กลางร้อยห้าสิบ ไซส์ใหญ่นี่สามร้อยครับแต่มีกล้วยตากน้ำครับกล้วยตากในหนึ่งร้อยเลยครับพี่น้อง มองนี้ก็จะเป็นพวก หมูเข้มครับหมูเข้มหมูหวานครับ นี่ก็เป็นน้ำสวรส น้ำทับทิม ผักกีฬาบ้านเฮาแหละครับ นี่ก็เป็นไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม แคบหมูก็มีพี่น้อง นี่คนก็มานั่งกินนะพี่ครับ นั่งกินได้บรรยากาศเด้อ นี่ครับโซบะผัดรวมมิตรกุ้งไก่ ร้อยยี่สิบครับมีร้อยยี่สิบพวง ราคาก็สิสูงจักหน่อยนะครับเพราะว่าขึ้นห้างนะครับนี่ปลาหมึกทอดกระเทียมพี่น้องโอ้ย แต่แซ่บเลยพี่น้อง ปูจ๋าเนื้อไก่เนื้อปู หมองนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผาครับห้าร้อย ปื๊ดพี่น้อง กุ้งมังกร พันแปดครับพันแปดแล้วก็มีหนึ่งพันมีห้าร้อย กุ้งมังกรครับ คือสีบอมีวาสนากินนะพี่น้องแพงหลายนี่ พวกไอ้กุ้ง ก็ นี่กุ้งโอ้ยอันนี้มันเป็นกุ้งหกสิบบาทไม่ละหกสิบมองนี่ มองนี่ร้อยห้าสิบครับ ตรงนี้สองร้อยครับพี่น้อง นี่น่าจะเป็นอาหารทะเลครับ ตรงนี้เป็นข้าวขาหมูครับ ซุปเปอร์ขากินี่โอ้ย น้ำลายไหลเลยพี่น้อง นอกจากอาหารการกินแล้วเด้อครับพี่น้องกะสิมี ของสวยๆงามๆนี่เป็นข้อมือ ข้อมือเพิ่นถักด้วยเชือกเทียน นี่ก็เส้นละสองร้อย ข้อมือข้อขาเพิ่นเดิน แต่นี่เฮ็ดจากไม้ครับนี่ เป็นไม้ไว้ประดับบ้านนะครับพี่น้อง เป็นสอยถักสอยข้อมือ ข้อมือข้อเท้ามีเบิดนะครับ นอกจากอาหารการกินแล้วก็ มีของ เรียกได้ว่าเป็นของที่ระลึกก็ได้ครับ นี่เป็นพวงกุญจอกกุญแจ เฮ็ดจากไอ้ พวกผ้านะครับ งาน handmade คือเพิ่นว่าเนี่ยครับนี่ งาน handmade มาหมองนี่ก็เป็นกระเป๋าพี่น้องนี่เป็นกระเป๋า โอ้กระเป๋าเพิ่นเฮ็ดเองสวยงามครับ ผลไม้ก็มีได้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นบักทุเรียนมังคุด ก็ไอตอกไอติมนี่ก็มีได้นี่ โอ้ของกินหลายครับพี่น้อง ซ้ำมายางทรมานเจ้าของเลย นี่ของแห้งก็มี พวกปลาหมึก น้ำพริกก็มีพี่น้องน้ำพริกพวกซาลาเปานี่ก็มี นี่ครับเป็นร้านข้าวเกรียบภาคใต้ แล้วก็ขนมครับขนมเออ หกสิบบาทพี่น้องกับหกหนึ่งสายไหมกับหกสิบ มะขามก็มีมะขามของหมักของดองมีเบิดคุณ มะม่วงดอง ไข่เค็ม นี่มะขามนี่โลหนึ่งสองร้อยยี่สิบ กล้วยอบเนยร้อยหนึ่งกล้วยอบเนยถุงน้อยก็ห้าสิบบาทกล้วยรสปาปริก้า ห้าสิบนี่ กล้วยเบรกแตกร้อย คุณพี่น้องคนก็มานั่งกินอาหารกัน ตากแอร์เย็นๆพี่น้อง ขนมขนมก็มีกับข้าวก็มี ซ้ำตลาดล่ะครับพี่น้องซ้ำตลาดแต่ว่าราคาก็ต้องทำใจนะเด้อ ราคาก็สิแพงกว่า ตลาดด้านนอกอยู่ก็ก็สิคิดค่าแอร์นำมาล่ะครับพี่น้อง วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สิได้บ่พลาดคลิป สิว่าสิพาไปเที่ยวตลาดใดครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ